สวัสดีครับ วันนี้ก็มีคันเข้ามารีวิวนะครับ เป็นคัน Jigging Master Feeling นะครับ รู้จักสภาพตอนมานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแปลงโฉมให้มันใหม่นะครับ อันนี้ก็คือรื้อออกมาแล้วนะครับ ขยะที่เห็นก็มีแค่นี้ครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่แบงค์เปล่านะครับ ตอนนี้ขัดมาเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อจะให้สะดวกต่อการทำ อันนี้ก็เว้นระยะตามที่ผมระบุไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำลายนี้นะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ผมมีหนังสือบอกไว้เรียบร้อยนะครับ ค่อยๆอ่านแล้วก็สต็อปเอาก็ได้ครับ ลายนี้มันก็พันไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องวางตำแหน่งเส้นให้ตรงนะครับ แล้วก็ให้เป๊ะนะครับ ถ้าไม่เป๊ะมันจะ เวลามันจะเสร็จ มันจะมีช่องเหลือเยอะนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าใครจะเปลี่ยนสีเอาก็แล้วแต่นะครับ มันไม่มีอะไรตายตัวครับ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเคลือบไปแล้วนะครับ เพราะถ้าไม่เคลือบมันจะเสียวๆครับ อันนี้ผมก็ตัดส่วนเกินออก ผมก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ผมก็มาร์กไว้แล้วนะครับ มาร์กที่สำหรับวางระยะไกด์นะครับ มาร์กไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะทำแค่ไหนแล้วก็ มาร์กไว้ นี่ครับ รอยมาร์ก อันนี้ก็ทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ทำแค่ช่วงไกด์เดียวครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตำแหน่งไกด์ก็พันเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เคลือบนะครับ เคลือบล็อกไว้เลย มันจะได้สะดวกต่อการทำครับ ลายข้างล่างมันเป็นลายพื้นฐานครับ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูครับ ก็เคลือบให้เรียบร้อย อันนี้ก็ทำลายไกด์นะครับ อย่างนี้เลยครับ ทำยากหน่อย ใช้เวลาหน่อยครับ แต่ถ้าทำเสร็จแล้ว มันก็จะว้าวเลยครับ คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคันที่เจ็ดแล้วนะครับ ที่ผมทำนะครับ ทำลายบวกลายข้อไกด์นะครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นงานละเอียด
Maybe I know all your secrets.
กว่าจะเสร็จแต่ละไกด์นะครับ
Lies.
อันนี้ก็เคลือบนะครับ
Can't escape now.
เก็บขอบเรียบร้อย เคลือบเรียบร้อยแล้วครับ
You can fake it through the ceiling to the rooftops.
คันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่าผมทำคันอื่นด้วยครับ ทำทีละคันมันจะเสียเวลานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ ก็จะเป็น PING fishing Rod Creator ครับ และช่องทาง Facebook นะครับ ช่างปิงพันท้ายพระรามสองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ